กองกำลังนาวิกโยธินสหรัฐ United States Marine Corps หรือ USMC เป็นหนึ่งในเหล่าทัพของกองทัพสหรัฐอเมริกา ปฏิบัติการรบทางทะเลและภาคพื้นดิน และเป็นแนวหน้าของกองทัพในสถานการณ์ฉุกเฉินทั่วโลก ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน คศ 1775 ระหว่างสงครามปฏิวัติอเมริกา โดยมีบทบาทเป็นกองกำลังรบจากทะเลที่สามารถปฏิบัติการภารกิจโจมตีจากทางเรือรบขึ้นสู่ชายฝั่งได้อย่างรวดเร็ว และมักเป็นแนวหน้าของการปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐ โดยมีหน้าที่หลักได้แก่ การรบสะเทินน้ำสะเทินบก การส่งกำลังพลฉุกเฉิน การสนับสนุนภารกิจต่อต้านการก่อการร้าย การรักษาความปลอดภัยสถานทูตสหรัฐทั่วโลก การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและภัยพิบัติ ปัจจุบัน USMC ยังคงเป็นกองกำลังสำคัญของสหรัฐอเมริกาที่ประจำการทั่วโลก มีจำนวนกำลังพลมากถึง 180,000 นาย และมีกองกำลังสำรองอีก 38,000 นาย นาวิกโยธินสหรัฐ USMC ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในกองกำลังที่มีความสามารถสูงและฝึกหนักที่สุดในโลก ด้วยวินัยที่เข้มงวด ความอดทน และความสามารถในการปฏิบัติภารกิจในทุกสภาพแวดล้อม